สองคนดังร่วมยินดีเบลล่ารานีเปิดธุรกิจร้านคาเฟ่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าสวยและรวยมากๆสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานี ที่นอกจากจะมีผลงานละครออกมาให้ได้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง พ่วงด้วยกันเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์สินค้าหลายแบรนด์ เรียกได้ว่าไปทางไหนก็เจอแต่หน้าสวยๆของเธอนั้นอยู่ทุกแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดนั้นเบลล่าได้แตกลายงานของตัวเองนอกเหนือจากการเป็นนักแสดงด้วยการชิมลางทางธุรกิจคาเฟ่ที่ใช้ชื่อว่าโจ สามร้อยหกสิบห้า อยู่แถว บี ที เอส วงเวียนใหญ่ก็ต้องบอกว่าร้านนี้เธอทุ่มเทและทุ่มทุนสร้างจริงๆค่ะ ร้านจึงออกมาสวยมีมุมถ่ายภาพเช็คอินอยู่ รอบร้านกันเลยทีเดียวค่ะ แถมเมนูที่โดดเด่นนั่นก็คือบานอฟฟี่ที่ใครลองแล้วต่างกดไลค์ให้กับความอร่อยกันแบบรัวๆ ซึ่งเบลล่านั้นได้ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆในวงการที่มาร่วมแสดงความยินดี ไม่ว่าจะเป็นกองทัพพีค แต้วณฐพร ลิเดียแมทธิว น้องเดมี่ น้องดีแลน ปามี่ สิงโตนำโชค ไอซ์สรัญยู หน่อยเคน และผู้จัดละคร ผู้กำกับก็มาร่วมแสดงความยินดีค่ะ รวมถึงทางด้านกองทัพพีคคู่จิ้นของเบลล่ารานีเดินทางมาที่ร้านร่วมแสดงความยินดี แต่ที่ทำเอากรี๊ดยิ่งกว่าเมื่อเห็นภาพคู่ของเบลล่าและกองทัพพีค ในภาพเห็นว่ากองทัพนั้นได้โอบด้านหลังแบบแนบชิดค่ะ เบลล่ารานีจนทำเอาด้อมเบลล่าพีคนั้นปลื้มหนักมาก